มาอีกแล้วทิดมาบ้านท่าม่วง ขอทั้งปวงตามติดอย่าคิดหนี นิทานสนุกกรผญาสารคดี สตอรี่คลายเครียดได้สบายใจครับ เมื่อนี้ทิดมา บ้านท่าม่วงสินำเสนอสารคดีหรือว่าเกร็ดความรู้สู่แฟนแดนไกลไกลทั่วไทยและทั่วโลก มื้อนี้สิเว้าเรื่องลูกเห็บครับ อัน ก้อนเมฆดำลอยต่ำลมกันโชก ใบไม้โบกปลิวสะบัดลมพัดหมุน ฟ้าแลบร้อง ฝนหยดเย็น ลงเป็นทุน ลูกเห็บรุ่นน้อยใหญ่ร่วงสู่ปวงชน นี่คือกรเป็นบทนำ เข้าสู่เนื้อหา ที่มาของลูกเห็บ คำว่าลูกเห็บลูกเห็บนี่ มีอยู่สองลูกครับ มีสองประเภท ประเภทที่หนึ่งคือลูกเห็บหมา ติดอยู่ผิวหนังหมา อยู่น้ำแมวก็มี ซึ่งเป็นพาราสิต ประเภทกาฝากดูดกินเลือดหมาแมว แบบเอาเปรียบโดยบ่ต้องลงทุน เจ้าของหมาเจ้าของแมวเห็นกระเด็ดหรือว่าดึงออกมา บี้หรือว่าทุบให้แหลกตายเหยียบให้มุน นี่คือลูกเห็บชนิดหนึ่ง ซึ่งมื้อนี้ลูกเห็บชนิดนี้ถือว่ากล่าวถึงดอก มื้อนี้สิกล่าวถึงลูกเห็บที่เป็นเม็ดเล็กๆเป็นก้อนน้ำแข็งน้อยๆที่หล่นตกลงมาจากท้องฟ้าพร้อมกับฝนและลม ซึ่งเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติ ลูกเห็บที่ว่านี่ สิเกิดขึ้นยามฝนตก แต่ว่าก็บ่ได้เกิดทุกครั้ง ฝนตกก็ได้ สิเกิดเป็นบางครั้งเท่านั้น ถ้าฝนตกธรรมดาบ่มีลูกเห็บเรียกว่าฝนตกธรรมดา ถ้าฝนตกบ่ธรรมดา มีลูกเห็บหล่นลงมา น้ำนั่นเรียกว่าพายุถล่ม คำว่าถล่มนี่ ความหมายที่ค่อนข้างรุนแรง เพราะว่าคันมีคำว่าถล่ม สิมีการตายเกิดขึ้นเช่นเหมืองถล่ม คนอยู่ใต้ดินที่ตาย ดินถล่ม ภูเขาถล่มหน้าผาถล่มโคลนถล่มพายุถล่ม ล้วนแต่อันตรายทั้งนั้น ในบรรดาถล่มต่างๆสิว่ามันนี่ล้วนครับล้วนเป็นอันตรายต่อชีวิตและทรัพย์สินทั้งนั้น ในการถล่มหลายๆถล่ม เหมืองดินภูเขาโค่นหน้าผาทุกครั้งที่ถล่ม สิบ่มีลูกเห็บ สิมีลูกเห็บคือพายุถล่มเท่านั้น ลมอยู่นิ่งๆเรียกว่าอากาศ ถ้าเคลื่อนไหวเรียกว่าลมพัด เคลื่อนไหวธรรมดาพัดซ่าเรียกว่าลมพัดพาว เจ้า เจ้าลมบกลมทะเลก็ว่ากันไป ถ้าพัดแห้ง จากลมเรียกว่าพายุ ลมหรือพายุ เป็นสสารชนิดหนึ่ง ที่มีตัวตน มีน้ำหนัก ต้องการที่อยู่สัมผัสได้ ถ้ามันพัดแห้งมาเร็วแม้แต่สร้างก็ล่มครับ ต้นไม้ใหญ่หักหลังคาบ้านปลิวไปค้างอยู่เทิงสายย่างก็มีลังเทีย ยามฝนตกลมกันโชกพายุแห้ง ส่วนมากเหตุการณ์แบบนี้ สิมีลูกเห็บหล่นตกลงมานำ เป็นเหตุการณ์ต่อเนื่อง กันนำซ้ำเติม เหตุให้สัตว์โลกบาดเจ็บหรือล้มตายได้ แต่แค่ว่าลมพัดกิ่งไม้สังกะสีมาตีมาฟาด มันก็สาหัสแล้ว แถมมีก้อนน้ำแข็งหล่นจากท้องฟ้าสูงๆมาฟาดหัวตัวตนอีก มันสิเหลือบ่คันเป็นจั่งซั้นมันหนักครับมันเจ็บ ก้อนน้ำแข็งที่ว่าที่หล่นจากฟ้าสูงนั่น คือลูกเห็บครับ ลูกเห็บนี่เป็นลูกของผู้ใด <laughs> ไผเฮ็ดให้มันเกิด เมื่อลูกเห็บมาทำลายล้างสิ่งของเสียหาย ชาวบ้านชาวเมืองเดือดร้อน สัตว์เลี้ยงล้มตาย บ้านเรือนเสียหายพังพินาศไผสิรับผิดชอบ เมื่อฝนหยุดตกแล้ว ลูกเห็บก็หายไป กับสายฝน แล้วเฮาสิไปเรียกค่าเสียหายนำลูกเห็บได้จังไดมันไปแล้ว เพราะว่ามันหนีไปกับพ่อแม่มันพ่อแม่มันก็คือฝนล่ะครับ <laughs> อันสารคดีเก็บความรู้เรื่องลูกเห็บ สิเป็นจังใดนั่น เฮาจังหันมาฟังต่อตอนหน้าครับ ซึ่งเป็นลูกเห็บตอนอวสาน ส่วนมื้อนี้ก็สิได้โอนอ อันโอนอน้องเอ๋ย คันฝนตกยามแล้งลมพัดแห้งพายุใหญ่ จักขอกไก่ขอกมาที่มุ่งหญ้าว่าเวินปิว หลายคนแลนลิวๆเขาเฮี้ยนติวประตูปิด ลมแห้งหมุนมาเป็นพิษต่อทรัพย์สินเทิงสัตว์เลี้ยง ได้ยินเสียงหลังคากล้องในทำนองก้อนหินหล่น เสียงตะโกนข้างบ้านลุงป้าว่าหมากเห็บ งัวคุ้ยเจ็บหมูห้องหมาหัวหยองแมวห้องทรง ลูกเห็บลงจากฟ้าทุกเมืองฟ้า ว่าหวั่นไหว เรื่องจังไดข้างหน้าขอแฟนแฟนเดินตามต่อ มื้อนี้พ่อสำนีขอน้องพี่ให้อยู่เย็น